สวัสดีครับ เรามาเจาะลึกตลาดหุ้นไทยสำหรับปี 2025 กันดีกว่าครับ มาดูกันว่าปัจจัยไหนกำลังจะเข้ามามีบทบาท แล้วเราจะมองหาโอกาสจากตรงไหนได้บ้าง เอาละครับคำถามตั้งต้นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือท่ามกลางเศรษฐกิจโลกที่แบบเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้เนี่ยนะครับ เราจะไปหาของดีหรือมูลค่าจากตลาดไหนได้บ้าง เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นมันไม่ได้อยู่ที่บ้านเราเลยครับ แต่ต้องมองจากภาพใหญ่ระดับโลก ก็คือสัญญาณจากธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อเฟดนั่นเอง ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ คือพอเฟดเขาเริ่มส่งสัญญาณว่าจะผ่อนคลายนโยบายการเงินมากขึ้น หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่ามีท่าทีเป็น dovish นะครับ พูดง่ายๆก็คือการส่งสัญญาณว่าอาจจะลดดอกเบี้ย แค่นั้นแหละครับ มันทำให้ตลาดอื่นๆ ทั่วโลก รวมถึงตลาดบ้านเราเนี่ยดูน่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยในสายตานักลงทุน มันเหมือนกับว่าท่าทีของเฟดตอนนี้เนี่ยเป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญเลยนะครับ ที่กำลังจะเปิดประตูให้เม็ดเงินมหาศาล ไหลบ่าเข้ามาในตลาดเกิดใหม่ และนี่นะครับ คือปัจจัยภายนอกตัวโตเป้งๆที่เราต้องจับตาดูแบบไม่กระพริบเลย โอเค พอเรารู้แล้วว่าลมจากข้างนอกมันพัดมาทางไหน ทีนี้เรากลับมาส่องบ้านเรากันบ้างดีกว่า มาดูกันครับว่าตลาดหุ้นไทยหรือเซ็ตของเราเนี่ยมีจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาสแล้วก็ความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่บ้าง เรามาทำ SWOT analysis กันแบบเร็วๆเลย แล้วคำถามคือ สุขภาพจริง ๆ ของตลาดหุ้นไทยตอนนี้เป็นยังไงกันแน่ เรามาลองดูภาพรวมกันครับ คือมันมี 2 ด้านที่ดึงกันอยู่ครับ ด้านหนึ่งเนี่ยจุดแข็งของเราเลยคือเรื่องราคาครับ คือค่า PE ของตลาดอยู่ที่ประมาณ 15.6 เท่า ซึ่งถือว่าไม่แพงเลยนะ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีต มันเหมือนมีส่วนลดให้เรา มี margin of safety แต่อีกด้านหนึ่งที่เป็นจุดอ่อน ก็คือเศรษฐกิจบ้านเราเองนี่แหละครับ ที่มันยังฟื้นตัวได้ไม่เต็มที่ โดยเฉพาะการท่องเที่ยวที่ยังไม่กลับมาเหมือนเดิม มันก็เลยไปกดดันกำไรของบริษัทในตลาดอยู่ ทีนี้มาดูปัจจัยภายนอกกันบ้าง มันเป็นเหมือนดาบสองคมเลยครับ ด้านที่เป็นโอกาสก็คือถ้าเฟดยังใจดี ผ่อนคลายนโยบายต่อไปเรื่อยๆ โอ้โห เงินทุนต่างชาติก็มีสิทธิ์ไหลเข้ามาอีกเพียบเลย ดันตลาดให้ขึ้นไปได้อีก แต่ในทางกลับกัน คมดาบอีกด้านที่เป็นความเสี่ยงก็คือ ถ้าเกิดเศรษฐกิจอเมริกาดันแข็งแกร่งเกินคาดขึ้นมาล่ะ เฟดก็อาจจะเปลี่ยนใจไม่ลดดอกเบี้ยแล้ว ทีนี้แหละครับ เงินที่เคยไหลเข้ามา ก็พร้อมจะไหลกลับออกไปได้ทันทีเหมือนกัน โอเค เรามาเจาะลึกเรื่องที่หลายคนอยากรู้ที่สุดกันดีกว่า นั่นก็คือเรื่องมูลค่าหรือ valuation สรุปแล้ว SET ตอนนี้มันถูกหรือแพงกันแน่ ตัวเลขแรกที่ต้องดูเลยคือ PE ครับ อยู่ที่ประมาณ 15.6 เท่า พูดแบบบ้านๆเลยก็คือ ถ้าเราเหมาซื้อทั้งตลาดวันนี้ เราอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ 15-16 ปี ถึงจะได้ทุนคืนจากกำไรที่บริษัททำได้ ซึ่งถ้ามองย้อนกลับไปในอดีต ตัวเลขระดับนี้ถือว่าค่อนข้างสมเหตุสมผลเลยนะครับ ไม่ได้แพง ยังไม่หมดครับ นอกจากราคาหุ้นแล้วยังมีอีกอย่างที่น่าสนใจมาก นั่นคือเงินปันผลเฉลี่ยที่ประมาณ 3.7%ต่อปี คือมันหมายความว่า ระหว่างที่เรารอให้ราคาหุ้นขึ้นเนี่ย เราก็ยังมีกระแสเงินสดกลับมาเข้ากระเป๋าเรื่อยๆ เหมือนมีเบาะนุ่มๆ รองรับความเสี่ยง หรือเป็นกรอบป้องกันความผันผวนชั้นดีเลยล่ะครับ แล้วถ้ารวมทั้งสองอย่างเข้าด้วยกันล่ะ ทั้งราคาที่อาจจะปรับขึ้น และเงินปันผลที่จะได้ นักวิเคราะห์เขามองภาพในอีก1ปีข้างหน้าไว้ยังไงบ้าง มาดูกันครับ คือแม้แต่ในสถานการณ์ที่แบบมองโลกในแง่ร้ายสุดๆ หรือแบบระมัดระวังมากๆเนี่ย ก็ยังคาดหวังผลตอบแทนได้เกือบ 8%แต่ถ้าทุกอย่างเป็นใจ ตลาดกระทิงมาเต็มตัว ตัวเลขอาจจะพุ่งไปได้ถึง 26%กว่าๆเลยนะครับ โห ถือว่าส่วนต่างมันกว้างมาก ตารางนี้ยิ่งตอกย้ำความน่าสนใจเข้าไปอีกครับ คือมันบอกเราว่าถ้ากำไรของบริษัทต่างๆ มันโตได้ตามคาดนะ ไม่ว่าจะเป็นโตน้อยๆ2%หรือโตเยอะ 10%จะทำให้ PE ในอนาคตหรือ forward PE เนี่ยมันถูกลงไปอีก มันแปลว่าอะไรครับ แปลว่าวันนี้เราอาจจะกำลังจ่ายเงินซื้อของที่ในอนาคตจะมีคุณค่ามากขึ้นกว่าเดิม ในราคาเท่าเดิมนั่นเอง เอาละครับ เห็นภาพรวมเห็นตัวเลขกันไปหมดแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วจะเอาไปปรับใช้ยังไง เรามาลองวาง game plan การลงทุนกันดูครับ คือมันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวนะครับ มันขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละคนเลย อย่างเช่น ถ้าเป็นสายรอบคอบ ไม่ชอบเสี่ยง ก็อาจจะใช้กลยุทธ์นักสะสมครับ คือทยอยซื้อไปเรื่อยๆ แบบ DCA ไม่ต้องคิดมาก เน้นมองยาวๆ หรือถ้าเป็นสายกลางๆหน่อย ก็อาจจะเป็นนักจัดพอร์ตที่ใช้กลยุทธ์ Core Satellite คือมีหุ้นแข็งๆ อย่างธนาคารเป็นแกนหลัก แล้วก็มีหุ้นหวือหวาอย่างท่องเที่ยวเป็นดาวเทียมคอยสร้างสีสัน แต่ถ้าใครเป็นสายซิ่ง ชอบความเร็ว ก็อาจจะเป็นนักเทรดที่เน้นเล่นตามโมเมนตัม เห็นจังหวะดีก็เข้า แต่ต้องมีวินัยตั้งจุด stop loss ไว้ชัดเจนที่ 3-5%พลาดท่าก็ต้อง cut ทันที โอเค มาถึงบทสรุปกันแล้วครับ เรามากลั่นเอาเฉพาะประเด็นสำคัญสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจกันดีกว่า สรุปหัวใจของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยตอนนี้คืออะไรเหตุผลที่ควรจะลงทุนก็คือ 1. ของไม่แพง 2. ปันผลดี และ 3. มีลุ้นว่าเงินนอกจะไหลเข้ามาช่วยดัน แต่ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่จริง ๆ นะครับ ก็คือการเปลี่ยนใจของเฟดที่อาจจะดูดเงินกลับไปได้ทุกเมื่อ รองลงมาก็คือเศรษฐกิจบ้านเราเองที่อาจจะโตช้ากว่าที่คิด และแน่นอนเรื่องการเมืองในประเทศที่อาจสร้างความผันผวนได้เสมอ ก่อนจะลงมือทำอะไร นี่คือ checklist ง่ายๆ ให้ลองถามตัวเองดูครับ ข้อแรก รอมองตลาดตอนนี้เป็นบวกหรือยัง และมันระวังอยู่ ข้อ 2 ตั้งกฎของตัวเองไว้เลย เช่น ถ้าเซ็ตหลุด 1,200 จุด เพราะปัจจัยพื้นฐานเปลี่ยน จะทำยังไงต่อ และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือ ต้องตามข้อมูลข่าวสารตลอดเวลา โดยเฉพาะเรื่องเงินทุนไหลเข้าออก ตัวเลขนักท่องเที่ยว และที่ขาดไม่ได้เลยคือรายงานเศรษฐกิจสำคัญสำคัญของสหรัฐครับ และสุดท้ายผมขอทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาในเรื่องราวการลงทุนของแต่ละคน ตลาดหุ้นไทยจะเข้ามามีบทบาทแบบไหน หรือจะรับบทเป็นพระเอก ตัวรองหรือเป็นแค่ตัวประกอบในปีที่กำลังจะมาถึงนี้